กับสไปดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัสมุนสบอนฮาฮาก็ได้มาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าหยาาแข่งเนาะฮาเขาคนเขาแล้วแล้วกพ่อเขาโู้แล้วก็เลยบม่ได้ถ่ายคลิปบม่ได้เห็นยังเลยตอนนี้กับอาการกับเลือดนักเขาเรื่อยๆเนาะมีแต่นักเขานำมือขั้นสียวเศร้ามันกับปวดเศร้าเลยทัศน์สีเหเท่าไรจนบัญญาเหรอถามผู้ชมไว้ หยาแห้งหยาขนาดอันพอโตทีเห็นว่าเห็นหน้าน้ำเห่านนะคือพอไหมเนาะอันนี้พอแทะเห่าเนาะโตทีโซ่อยู่นี่คือพอแทะของเห่าเองอันนี้ก็หากระเกี่ยวเขาแล้วประมาณหากระเกี่ยวเขาเริ่มเกี่ยวเขานี่สามมือเนาะจ้างคนเพราะว่ามันหยาก็เลยจ้างคนเอาเอาื่อยเอื่อยมาแต่กรุงเทพมาแต่โคราชมาเบิ่งแทนเขาก็เลยได้มาเกี่ยวเขา ตะกี้นะแมนเท่าไปคนเดียวเนาะที่ได้เบิ่งพอเนาะเพาคนเดียวเบิ่งพอประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเต็มๆพาไปห้องหมอพาไปปัวหันปัวนี่กับมันบ่ดเศร้านะเห็นแล้วก็บ่เศร้าปวโลกนี่มันปัวบ่เศร้ามันนักเข่าหน้่งมือเนาะทักษเท่าไรจนปัญญาแหละก็เลยเลมือนี่ก็เลยชิมาสิอัดเกียบบอก่ายผระสมบัตสมองสบอนเนาะเพื่อไดิได้บ่ได้ทำหาเขาบางทีเขาก็ อยากแหงอยากจนบนจไ่ได้เห็ดยังเลยทางเทียก็แทบ่ไบ่ได้รับบไ่ได้นอนเป็นอะตอนเบิ่งพอนะก็ได้ยพอกลางคืนเราตีสามตีสี่ก็เราเจ็บมากอ่ะได้ลุกมไม่ตอนพุ่มไลยนักขอน้ำมือย่ำเนาะพอแท้ๆของเฮาเนาะถี่โซ่นเนิเนาะพอ,อตะกี้เพิ่นบ่ได้อยู่ในเฮาเนาะเพิ่นพาก,นกันกับแม่เฮาไอเพิ่นกลับไปอยู่อย,อยู่อยู่คนเดียวเพิ่น พอเฮาก็อยู่กับแม่แต่พอเพิ่นโู้หา่พอเพิน่นได้ได้หาก็ไปมาหาตสู่อยู่ดอกแต่กี้ก็ได้แต่เพิ่นชซ้ห้าก็เลยเอามามาเฮือนเนาะมาเฮือนแม่แหละเอามาเฮือนเอามาเบิ่งเนาะเอามาเบิ่งมาแง่งมาดูแลเนาะพอบ่มีคนเบิ่งเราเ้าเป็นลูกเฮาก็เลยเอามาย้ายห้าิพาไปเบิ่งเนาะสิพาเบิ่งอาการของพ่อเ้า ตอนนี้ก็ยังเข้าไปนคนดูแลเนาะเพราะว,ว่าเข้าหากันมาแต่ค้นเข่าหากันแล้วทั้งหลังเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะตาเราคือข้างกันเลยวะกับปาก พอชนิดตางเราหนีข้างเลยเลยตาข่ายตาข่ายอาณาจักรบารรับ ลกแทร<ะ>มานขนาดเนาะเป็นโรคยังก็ดทรมานเลยไข่ว่วทองนั่นหนองไข่ lu bự đâu chụp ảnh cả bay đại nó oh. <laughs> chắc kia là, là là cái hmm. hmm. <laughs> <laughs> <Để không? cười> sí, là loài loài mận xoài bự đại hông đây vợ giặt rồi nó về từ đây vào đó bừng suốt มีแต่พอกทั้งวนแล้ตอนจักมงจักมงงอะไเนี่ยจักเดี๋ยวมรู้ฮะมม้ึอดจะดีที่อยากซอยเขากับฝากมาทางมันซีเขาได้นาะไปสักเสมาเขามาหาเขากัได้นอกไปอยากซอยเือเขากด้ ว่าเงินข้ามก็ไปปิ่นไปพัวเป็ลอะมันกับเบาเส้าตกเศษนีเลยมันบเส้าเนาะคามีกัไปปิ่นไปพัวมันกับเบาเส้า